อานิสงส์สร้างบุญตอนที่3ตอนบุญจากการบูชาด้วยดอกบัว1 กำ บุญที่เกิดจากการบูชาบุคคลที่ควรบูชา มองดูแล้ว เราอาจจะคิดไปว่า เครื่องสักการะนั้นดูเล็กน้อยเหลือเกิน จะส่งผลมากมาย อย่างที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วได้อย่างไร ดูเผินๆ ก็อาจทำให้เข้าใจผิดคิดไปอย่างนั้นได้ เพราะเราจะดูแต่เพียงวัตถุทานอย่างเดียวว่า ต้องประณีตสวยงาม และมีปริมาณมากมาย จึงจะได้บุญมาก ความเข้าใจอย่างนี้ถือว่า ยังไม่สมบูรณ์ ความจริงการบูชาที่จะให้ได้บุญมาก จะต้องครบองค์สี่ จึงจะมีผลมาก เกิดอานิสงส์ยิ่งใหญ่ไพศาล ส่งผลตลอดกาลยาวนาน ตราบถึงวันเข้าพระนิพพาน ซึ่งองค์ประกอบสี่อย่างนั้นมีดังนี้ 1. ผู้กระทำการบูชา ต้องมีความบริสุทธิ์กายวาจาใจ อย่างน้อยต้องมีศีลห้า ยิ่งมีความบริสุทธิ์มาก ก็ยิ่งได้บุญมาก ยิ่งเป็นผู้ที่ปราศจากความกำหนัดในกาม ทรงอภิญญาสมาบัติ ก็ยิ่งได้บุญมาก 2. ผู้รับ ต้องเป็นทักขิไณยบุคคล เป็นผู้ที่ปราศจากความโลภความโกรธความหลง เช่นพระอนาคามีบุคคล หรือพระอรหันต์ หรืออย่างน้อย ก็เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อขจัดราคะโทสะโมหะ 3. เครื่องสักการะต้องประณีตสวยงาม มีคุณค่า เห็นแล้วยังใจให้เลื่อมใส ที่สำคัญ ต้องได้มาโดยชอบ ได้มาโดยอาชีพสุจริต ไม่ไปคดโกงใครมา 4. เจตนาบริสุทธิ์ คือมีความเข้าใจเรื่องบุญ ตั้งใจบูชาโดยไม่หวังการกระทำตอบแทน มุ่งบูชาพระคุณของท่านเพียงอย่างเดียว มีใจเลื่อมใส ทั้งในขณะเตรียมการบูชา ขณะทำการบูชา และเมื่อบูชาไปแล้วก็ปลื้มใจ ไม่นึกเสียดาย เมื่อครบองค์สี่ประการนี้แล้ว การบูชานั้นย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ดังเช่นเรื่องราวของพระปทุมปูชกะเถระ แปลว่าผู้บูชาด้วยดอกบัว ผู้เคยบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเครื่องสักการะเพียงแค่ดอกบัว1 กำ พระเถระรูปนี้ ท่านได้เคยสั่งสมบุญในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตมาหลายพระองค์ สั่งสมอุปนิสัยเพื่อพระนิพพานมา หลายภพหลายชาติแล้ว ชาติหนึ่ง ท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์ที่มีฐานะดี ในยุคก่อนการตรัสรู้ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า ปทุมมุตตระ เมื่อเจริญวัยก็ได้รับการศึกษาเล่าเรียน จนจบหลักสูตรการศึกษาในสมัยนั้น เมื่อจบการศึกษา ทั้งในด้านศิลปะและวิชาการแล้ว มาพิจารณาดูสิ่งที่ตนได้เรียนมา ก็มองไม่เห็นสิ่งที่จะเป็นแก่นสารอะไร มากไปกว่าการออกบวช เพราะเหตุที่ท่านเกิดมาในยุคก่อน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้น จึงสละเพศฆราวาสออกบวชเป็นฤาษี สร้างอาสมอาศัยอยู่ที่ภูเขาโคตมกะ ไม่ไกลจากภูเขาหิมวันนัก เมื่อบวชแล้ว ก็ตั้งใจบำเพ็ญเพียร สลัดตัดใจจากกาม และอกุศลธรรม หมั่นเจริญสมาธิภาวนา ไม่นานก็บรรลุฌานสมาบัติ ทำอภิญญาให้เกิดขึ้น อยู่ด้วยความสุขสดชื่นเบิกบานในฌานสมาบัติ ครั้งนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมมุตตระ ได้เสด็จอุบัติขึ้น ทรงรื้อขนสัตว์ให้พ้นจากภัยในวัฏสงสาร เข้าสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานอันเป็นบรมสุข วันหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงประสงค์จะอนุเคราะห์พระฤาษี จึงเสด็จเหาะไปประทับนั่ง ในเขตที่ท่านและเหล่าศิษย์อาศัยอยู่ พระฤาษีเห็นพระพุทธองค์แล้ว ก็มีใจเลื่อมใส เมื่อทบทวนมนต์เป็นเครื่องทำนายลักษณะ ก็รู้ว่า เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยไม่มีความสงสัย จึงเรียกศิษย์ของตนทั้งหมดมาประชุมกัน บอกให้ศิษย์ทั้งหลาย ไปนำเครื่องสักการะ เช่นดอกไม้ ที่สมบูรณ์ด้วยสีและกลิ่น หลากหลายพันธุ์ ซึ่งมีอยู่มากในป่านั้น ตามแต่จะหาได้มาบูชา ส่วนตัวท่านเอง ได้เห็นดอกบัวที่มีสีสันสวยงาม ทั้งมีกลิ่นหอม มีศิษย์ทั้งหลายนำมา จึงกระทำการบูชาด้วยดอกบัว1 กำ ด้วยความเลื่อมใส หลังจากได้บูชาไปแล้ว นึกถึงครั้งไร ก็ยังใจให้แช่มชื่นเบิกบาน เกิดความปิติทุกครั้งที่ได้นึกถึงว่า เราได้บูชาบุคคลที่ควรบูชา การเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ เรามีชีวิตไม่สูญเปล่า ท่านได้พร่ำสอนศิษย์ของตนอยู่เนืองๆว่า ให้อยู่ด้วยความไม่ประมาท เพราะความไม่ประมาทเป็นเหตุนำสุขมาให้ ท่านเพลิดเพลินอยู่ด้วยความสุข ในฌานสมาบัติ ไม่เสื่อมจากฌาน เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว ก็ไปเกิดในพรหมโลก เสวยความสุขท่องเที่ยวอยู่ในพรหมโลก และเทวโลก เป็นเวลานานหลายกัป ในกัปที่51ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิทรงพระนามว่า ชลุตตมะ เสวยความสุขที่เกิดจากราชสมบัติ อันมีสิริรุ่งเรือง อย่างถึงที่สุด ในสมัยพุทธกาล ได้มาเกิดในตระกูลที่ถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติตระกูลหนึ่ง ในกรุงสาวัตถี เมื่อเจริญวัยแล้ว ได้เกิดความเลื่อมใสในคำสอนของพระบรมศาสดา จึงออกบวชเป็นพระภิกษุ ในพุทธศาสนา บำเพ็ญภาวนาไม่นาน ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ถึงพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก มีนามว่า พระปทุมปูชกะเถระ การบูชาบุคคลที่ควรบูชา ด้วยเครื่องสักการะ ซึ่งดูเหมือนเล็กน้อย แต่หากกระทำด้วยใจที่เลื่อมใสอย่างยิ่งใหญ่โอฬาร ย่อมมีอานิสงส์มหาศาล ส่งผลต่อเนื่องยาวนาน ตราบวันเข้าสู่พระนิพพาน ดังนั้น เราจึงไม่ควรประมาทในบุญ หมั่นสั่งสมบุญให้ได้ทุกวัน